ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม Ragnarok Battle นะครับ ก็สำหรับภายในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตตัวละครของผมนะครับ ว่าตอนนี้นะครับตัวละครของผมนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเลเวลเท่าไหร่นะครับ ค่าพลังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลงตัวของ stat เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เติมเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวของการเติมเงินก่อนดีกว่า การเติมเงินของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็เติมแค่ วี พี เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เติมอย่างอื่นเลยนะครับ เป็น วี พี ขั้นสองนะครับ อ่า แล้วก็ตัวของเลเวลของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า เลเวลหกสิบ นะครับ แล้วก็ใกล้จะอัพเป็นเลเวลหกสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปใช้ตัวของ Stamina เนี่ย ก็อัพเป็นเลเวลหกสิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ตัวของ stat นะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับอ่า stat นะครับ ผมก็จะลงตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของ Dex นะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัวของค่า Luck เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของอ่าคีของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมลงไว้ประมาณ ห้าสิบห้า นะครับ ก็อ่าเริ่มเปลี่ยนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเพิ่มมานะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการ์ดผมยังไม่ครบนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูการ์ดคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat ของผมนั่นเองนะครับ ส่วนค่าพลังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ เกือบแสนห้านะครับ ก็ปัดขึ้นไปแสนห้าได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีตังค์ในการอัพของนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้อยู่แค่ประมาณเท่านี้นะครับ ตังค์ผมเนี่ยค่อนข้างเหลือน้อยนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะ ก็เดี๋ยวไปดูของกันดีกว่านะครับ ของนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของผมเนี่ยผมก็ใช้เป็นของเลเวลหกสิบนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ ยกเว้นตัวของประดับหนึ่งวงนะครับ เพราะว่าผมยังหาไม่ได้นะครับ นี่นะก็ยังเป็นประดับเลเวลสี่สิบอยู่นะครับ เดี๋ยวคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะหาได้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ drop หรือเปล่านะ แต่คาดว่าตัวของเหรียญน่าจะพอนะครับในการแลกนะครับ ก็น่าจะการันตีอยู่แล้วนะครับว่าอาจจะได้นะครับ อ่ะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ option ต่างๆนะครับของอ่าชุดนะครับ อ่า ก็ต้องบอกตามตรงเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวของ option ของผมเนี่ยผมไม่ได้คัดสรรเลยนะครับ ก็หามาได้ก็ใช้ตามเท่าที่มีนะครับ มีออฟไหนก็ใช้ออฟนั้นไปนะครับ ส่วนตัวของ option เนี่ยถ้าเราอยากจะทำเนี่ยมันค่อนข้างเปลืองนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเราอาจจะต้องใช้ตัวของเพชรเติมในการซื้อของจากตลาดกลางมาแล้วก็ยัดออฟให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างเหนื่อยนะครับถ้าเราเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพชรตัวของเติมเงินเนี่ยมันหายากนะครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่มีออฟไหนนะครับก็ใช้ออฟนั้นไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบทำแล้วกัน หรือว่าถ้าเราดวงดีเรา drop ได้ออฟดีๆมานะครับ ก็ถ้าเราอยากเก่งขึ้นก็ยัดไปนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะมีงบในการ ปั้นตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เอาไปขายในตลาดกลางก็ได้อ่าแล้วก็ตัวของการ์ดนะครับผมใส่อะไรบ้างนะครับการ์ดเนี่ยผมก็ใส่เป็นตัวของอ่าการ์ดซีรอบนะครับแล้วก็มีตัวของอ่าการ์ดหนูนะครับที่บวก DEX ให้นะครับเนี่ยผมใส่ทั้งสองวงเลยนะครับก็ใส่สลับกันนะครับอ่ามีสองดาวสามดาวอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็กำลังอัพดาวให้อยู่นะครับอ่าตัวของประดับนะนะครับก็ใส่อยู่แค่สองอย่างนี้นะครับส่วนตัวของผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผ้าคลุมเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นการ์ดใบนี้นะครับทั้งสองใบเลยนะครับตอนนี้เนี่ยใส่อยู่ใบหนึ่งนะครับก็เหลืออยู่อ่าอีกใบหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมจะทำดาวให้กับอีกใบหนึ่งก่อนนะครับใบเนี้ยนะครับเออก็มันเป็นการระดับ F นะครับมันก็หาค่อนข้างง่ายนะครับพอสมควรนะครับก็จะบวกค่าคีย์ให้กับเรานะครับเป็นไปได้ก็ใส่สองใบเลยนะครับประมาณนี้ส่วนการ์ดอาวุธก็ใส่เป็นตัวของการ์ดใบนี้อยู่นะครับใบนี้เนี่ยมันก็จะบวก DEX ให้นะครับก็ทำทั้งหมดเนี่ยสี่ดาวแล้วนะครับก็จะบวก DEX ให้ห้านะครับแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งก็ใส่การ์ดกระต่ายนะครับก็บวกค่าคีย์ให้แต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นั่นเองนะครับก็ถ้าเราเจอมอนขนาดกลางขนาดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับเราก็สลับการ์ดม่วงพวกนี้นะครับเพราะว่าการ์ดธาตุหรือว่าการ์ดโจมตีขนาดเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่านะครับหรือว่าการ์ดโจมตีเผาอะไรเงี้ยนะครับอ่าพวกการ์ดวัวการ์ดเหมืองอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าการ์ดขาวแดงอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็จะดีกว่านั่นเองนะครับก็สลับใช้ละกันนะครับตามสถานการณ์หรือว่าถ้าเราบอทอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าใส่ตัวของการ์ดที่มันบวกค่าคีอะไรเงี้ยนะครับก็จะดีกว่านั่นเองนะครับอ่าแต่ว่าถ้ามีการ์ด เอส เอส เนี่ยก็ดีกว่าเลยนะครับเออแต่ว่าการ์ด เอส เอส ผมฟาร์มมาไม่ได้นะนะครับคนเยอะด้วยนะครับในณช่วงนั้นนะครับก็เลยอ่าปล่อยไปนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าประมาณนี้เนาะส่วนตัวของเสื้อนะครับเสื้อก็แล้วแต่ตามสถานการณ์ของทุกคนเช่นเดียวกันนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนเสื้อเป็นธาตุพิษหรือว่าเปลี่ยนเสื้อเป็นธาตุลมธาตุดินอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราไปเจออ่าตามสถานการณ์นั้นๆนะครับเออก็แล้วแต่ละกันนะครับอ่ะก็แนะนำว่าอ่าใส่เป็นการ์ดอ่าบวกพวกอ่า AGI DEX หรือว่า Strength อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า Vit อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าใส่ไปสักใบหนึ่งก่อนนะครับเออมันก็จะบวกตัวของค่า stat ให้กับเราด้วยนะครับก็แนะนำว่าเป็นการ์ด Vit แล้วกันนะครับการ์ด Vit มันค่อนข้างใช้ได้เยอะนะครับเออตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมยังใช้เป็นตัวของการ์ดแมงสาบอยู่นะครับอ่าถ้าเป็นการ์ด Vit เนี่ยมันเอาไปใช้ใน พี พี ได้นะครับกิววงกิววออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำมามันทีเดียวจบนะครับไม่ต้องสับเปลี่ยนตลอดนะครับเออไม่ต้องเปลืองตังค์ในการอัพการ์ดอะไรเงี้ยนะครับก็แนะนำว่าเป็นการ์ด Vit สักหนึ่งใบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบเนี่ยใส่เป็นการ์ดที่เอาไว้เจอสถานการณ์นั้นๆถ้าเจอ Wizard เยอะๆ Meteor เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเสื้อไปธาตุไฟเลยนะครับหรือว่าเจอแอดเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเสื้อไปธาตุพิษซะอะไรเงี้ยนะครับอ่าเพราะว่าสายฟรีเราไม่สามารถเจาะรูได้เยอะอยู่แล้วนะครับเออก็เต็มที่ประมาณสองรูอะเต็มที่เลยนะครับเออก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวของการ์ดหัวทั้งหมดเนี่ยผมใส่ไปการ์ดหนูหมดเลยนะครับการ์ดหนูที่แจกนะครับอ่าที่เราไปทำ mission น่ะนะครับก็จะได้การ์ดหนูมานะครับมันก็จะช่วยเรื่องตัวของเซนีนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ได้ค่าพลังโจมตีบวกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้เป็นการ์ดหนูทั้งหมดเลยนะครับสามใบนะครับแค่นั้นแล้วก็ตัวของอาวุธเทพนะครับผมก็ ใช้อยู่แค่ประมาณ สาม อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มีให้แลกนะครับ สอง อย่างนี้มีให้แลกนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเราจะได้จากดันกิวนะครับ ก็พยายามไปเล่นตัวของอีเวนต์กิวแล้วกันนะครับ มันต้องมีบ้านก่อนมั้งนะครับ ถึงจะ มีโอกาสได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ costume นะครับ costume เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ costume เนี่ยผมก็หามาได้จากกล่อง quest กระดานนะครับ หรือว่าเป็นตัวของ quest board นะครับเราสามารถหาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเราดวงดีเราก็อาจจะเปิดได้ครบเลยอะไรเงี้ยนะครับมันมีพวกหัวอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนหูอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมีแจกนะครับ อันนี้ก็มีแจกเช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็เป็น costume ที่ทุกคนหาได้กันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู damage ในดันกันดีกว่านะครับ ว่า damage ใน dungeon อ่าตัวของเลเวลห้าสิบนะครับ ผมจะทำ damage โดยรวมเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในอ่า dungeon มดนะครับเลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับ ก็อ่าตอนนี้นะครับอ่าบอสก็น่าจะใกล้เกิดแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ฆ่าลูกน้องกันไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู damage ตอนท้ายกันนะครับ ว่า damage ตอนท้ายเนี่ยผมจะทำ damage โดยรวมนะครับ เท่าไหร่นะครับอ่าตอนนี้เราก็มาดู damage เบิ้ลกันแบบปกติก่อน นะครับอ่าก็จะอ่าเบิ้ลอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เมื่อกี้นี้นะเนี่ยคีหมื่นเจ็ดพันอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ บางทีก็หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย นะเออบางทีก็หมื่นหกหมื่นห้าอะไรเงี้ยนะครับ damage มันแบบไม่ค่อยคงที่นะครับเออเพราะว่ามันก็ไม่ได้ติดคีทุกดอกนะครับอ่ะนี่นะครับบอสเกิดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมจะทำ damage บอสเท่าไหร่นะครับ โอเค มาฮะ ยิงเลยครับเบิ้ลเลยครับเริ่มเบิ้ลเลยครับ อ่าสองหมื่นหนึ่งนะครับสามหมื่นนะครับ สามหมื่นสองนะครับนี่บางทีเลขมันซ้อนนะมาดูยากนะครับนี่ห้าหมื่นนะครับหกหมื่น อ่าโหแปดหมื่นนะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหมนะครับนี่อาจจะเบิ้ลแสนแล้วมั้งเนี่ยนะครับดูดูไม่เห็นเลขเลยนะครับเออเมื่อกี้นี้ครับอาจจะเบิ้ลไปถึงแสนแล้วนะครับเมื่อกี้นี้อ่าเจ็ดหมื่นนะครับมานะครับแปดหมื่นนะครับนี่ขึ้นแสนไหมมันดูไม่เห็นนะครับเนี่ย เออ แต่จังหวะนั้นเลขอาจจะซ้อนนั่นเองนะครับ หกหมื่นแปดนะครับเจ็ดหมื่นแปด โอ้โหถือว่าแรงนะนะครับ อ่าสี่หมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ เออสองหมื่น น่าจะไม่ทันแล้วนะครับบอสตายแล้ว <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage รวมนะครับนี่ damage รวมนะครับผมยิงไปประมาณสองล้านห้านะครับโอ้โหถือว่าแรงจัดเลย นะครับเออก็ประมาณนี้นะครับ damage ของอ่าฮันเลเวลหกสิบนะครับก็ของยังไม่ครบนะเดี๋ยวเปลี่ยนแหวนนะครับเป็นหกสิบนะครับคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้นะครับก็ damage ก็ให้ดูประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้กิน buff อะไรไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น buff ของทีมเนาะนะครับส่วนตัวของลูกธนูนะครับก็ใช้เป็น ธนูธาตุไฟนะครับ ก็ชนะทางนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ damage ตัวของฮันของผมนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับใต้คลิปนั่นเองนะครับ อยากจะรู้อะไรอยากจะสอบถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบภายในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน สวัสดีครับ